ตรวจการหน้าอยู่ข้างอยู่ในสนามรบ ว่าตอนนี้อยู่พิกัดตรงนี้ตรงนี้ มันมีจะมี จากระยะห่างมาถึงมาถึงมาถึงฐานยิงเท่าไหร่ ก็จะมีมีผู้ อะไรศูนย์อำนวยการยิงอยู่ที่นี่
อันนี้เป็นปืนใหญ่กระสุนวิถีโค้งหนัก
ทางนี้ก็จะมีรูปมาแผนที่จะคำนวณว่าจะต้องใช้
หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรครับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ฮะ
ตรงเนี้ยจะเป็นจุดนี้อย่างเงี้ย
ถึงหนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตร ปืนกระบอกนี้เป็นปืนยิงสนับสนุน
ฝึกฝึก
ทหารไทยฮะ
เกือบจะ
ไปสู่แนวหน้าปืน
ขนาดเล็ก
เป็นปืนยิงระยะไกลครับ
ขนาดใหญ่
อันนี้เป็นฮอเฮลิคอปเตอร์ฮะฮิวอี้ หรือ ยู เอช หนึ่ง เอช นะฮะตัวนี้เป็นฮอลำเลียงสนับสนุนของกองทัพบกสมัยนั้นนะฮะ จะทำการรบ และส่งกำลังบำรุงให้ทหารไทยแนวหน้า ส่งนายทหารเข้าไปตรวจการแล้วก็ ทำการรบต่อตีกับทหารลาวนะครับ เป็นฮอเบลหนึ่งสองหนึ่งนะฮะ อืม อันนี้ปืนปืนใหญ่ยิงสนับสนุนหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ พี่ครับไอกระบอกนี้อัตราการยิงกี่กิโลฮะ
สิบสี่กิโลครับ
อันนี้อัตราการยิงไกลสูงสุดสิบสี่กิโล
ร้อนไม่หนักร้อน
อันนี้เป็นลูกปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลฮะ
หิ้วอะไร
อืม
ส่วนมากไม่ค่อยเห็นมีหิ้วนะ
นี่แหละครับ ตัวนี้คือตัวสำคัญนะในการทำให้ทหารไทยรบกับทหารลาวและทหารเวียดนามและทหาร รัสเซียฮะให้ทำการรบแบบชนะคือตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลยิงกดฮะยิงกด
โดนซุ่มยิง
ยิงไม่ให้ฝ่ายตรงข้าม ลุกหนักเข้าสู่แนวรบของทหารไทยฮะ เป็นกระสุนปืนใหญ่วิถีโค้งครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิล เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ เอ หนึ่ง ฮะอาบราม ของสหรัฐอเมริกาเป็นคนผลิตฮะทหารไทยเป็นคนใช้ อันนี้เป็นแท็กเตอร์นะครับเป็นแท็กเตอร์สำหรับ ไถหน้าดินฮะ ไถหน้าดินเพื่อ ให้ทหารไทยนั้น ทำทางขึ้นสู่ภู หินเขาค้อตัวนี้คือตัว แนวหน้าจริงๆนะครับแท็กเตอร์ ข้างบนแท็กเตอร์นั้นจะเอาไม้นะฮะไม้เป็นเกาะ กันกระสุนกันระเบิดอีกที อันนี้ก็เป็นปืนใหญ่เหมือนกันครับปืนใหญ่ เป็นปืนใหญ่พิธีพิธีโค้งครับเจ็ดสิบห้ามิล อันนี้ เป็นปืนระยะสั้นนะฮะ ยิงในแนวหน้า ส่วนอันนี้เป็น เครื่องบินลาดตระเวนและโจมตีเบานะครับ แอล สิบเก้า เป็นเครื่องบิน ลาดตระเวนด้วยแล้วก็โจมตีอากาศสู่พื้นด้วยครับนี่เป็นตัวนี้เป็น แอล สิบเก้า นี่ฮะ อันนี้คือ นี่คือกระบอกอาวุธปืนนะ จรวดอากาศสู่พื้นครับ นี่อากาศสู่พื้น ขนาดสี่นิ้ว ขนาดสี่นิ้วเวลาบินมาแล้วก็โจมตีลงภาคพื้นดิน โจมตีฐานปืนใหญ่โจมตีฐานปืนคอแล้วก็โจมตีหน่วยปืนกลยิงสนับสนุนนะตัวนี้
ยิงปืนยิงเครื่องบิน
ดิ่งเนาะดิ่งปื๊ดแล้วมันก็ขึ้นไปแล้วก็สักพักปื๊ดบุ้ม
ส่วน กระบอกนี้เป็นปืนต่อสู้อากาศยานนะครับขนาด กี่มิลนะกระบอกนี้สิบสองมิล ใช่ไหม
เราต้องรู้ขนาด
อืม ส่วนกระบอกนี้เป็นปืนคอครับปืนคอ
มันตั้งหายเลย
สี่จุดสอง นิ้วครับปืนคอสี่สิบสองนิ้ว ระยะยิงไกล ห้าพันหกร้อยห้าสิบ เมตรหรือห้ากิโลครึ่งโดยประมาณนะครับ คือเป็นคอครับตัวนี้ นี่แหละครับอนุสรณ์ฐานยิงสนับสนุนพิพิธภัณฑ์อาวุธและการต่อสู้รบที่เขาค้อนะครับอันนี้ ที่ผมพาดูทั้งหมดนี่คือในพิพิธภัณฑ์อาวุธ จุดนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่อยู่ด้านล่างของพิพิธภัณฑ์ อาวุธของอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เราจะพากันไปชมฮะว่าจุดชมวิวนั้นสวยแค่ไหน วิวของอำเภอเขาค้อครับ นี่แหละครับ อันนี้เป็น พื้นที่ของอำเภอเขาค้อส่วนหนึ่งนะฮะที่อยู่ทางทิศตะวันออก ของอนุสรณ์สถานพิพิธภัณฑ์ทหาร การสู้รบที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ค่อนข้างสวยนะฮะเป็นทิวเขาสลับซับซ้อนหลายลูกเขาเลย
อาทิตย์ก็จะขึ้นเลย
สวยฮะสวยมากๆเลย อันนี้เป็นเบลสองหนึ่งสองนะครับเบลสองหนึ่งสอง ของบริษัทฮิวอี้สหรัฐอเมริกาครับ เป็นเครื่องบินฮอลำเลียงและโจมตี ภาคพื้นดินและส่งกำลังสนับสนุนส่งกำลังลำเลียงนะ เบลสองหนึ่งสองลำนี้ฮะในสนามรบเขาค้อ นี่เป็นยุทธภัณฑ์หลัก ในการเข้าโจมตีทหารลาวกับเวียดนามแล้วก็ทหารรัสเซียฮะสมัยนั้นไทยรบอยู่กับ สามสี่ ประเทศฮะ โดนลมกินโต๊ะโดยเข้ามาในคาบของเอ่อ ช่วยเหลือกันแต่ไทยเราแค่คนเดียวฮะ สมัยนั้นรบหนักมาก ส่วนอันนี้เป็นฮอโจมตีเบานะครับ สองที่นั่ง คิว เอช สิบสาม ฮะตัวนี้เป็น คิว เอช สิบสาม เป็นฮอลาดตระเวนเบาแล้วก็ฮอโจมตีเบาฮอยิงสนับสนุนครับอันนี้ แล้วก็ถ่ายภาพชี้พิกัดนี่ คิว เอช สิบสาม ส่วนอันนี้เป็นรถสายพานลำเลียง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ของกองทัพบกฮะ โดนโจมตีด้านหน้าอย่างรุนแรงและก็ด้านข้างฮะคันนี้ ประสบความเสียหายอย่างหนักเอามาจอดไปที่พิพิธภัณฑ์ให้ชนรุ่นหลังได้ดูนะครับว่าสงครามเขาค้อมันหนักหนาสาหัสแค่ไหนเราต้องปกป้องรักษาประเทศกันด้วยกำลังพล ที่ ยอมเสียสละจริงๆนะครับเพื่อให้เราเป็นไทยให้เรามี ที่พักอาศัยทุกวันนี้มีประเทศไทยอยู่ทุกวันนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็น เฮลิคอปเตอร์ครับ ซากเฮลิคอปเตอร์ที่เราโดนยิงตกนะฮะที่ สมรภูมิเขาค้อครับสมรภูมิเขาค้อ ส่วนอันนี้เป็นซากเครื่องบินขับไล่ เอฟ ห้า นะครับ เอฟ ห้า เป็นเครื่องบินขับไล่ทางยุทธวิธีของ กองทัพอากาศครับที่กองกำลังรบ กองทัพบกได้ร้องขอเอาเครื่องบิน เอฟ ห้า อี เอา เอฟ ห้า ครับบินมาโจมตี สนับสนุนทหารบกที่เขาค้อแล้วก็พลาดท่าฮะโดนจรวดต่อสู้อากาศยาน ทำลายตกลงมาฮะนี่คือซากบิน เอฟ ห้า นะครับ อันนี้เป็นนายทหารฮะ นาวาตรีพงษ์ณรงค์ เกษรสุขฮะผู้บังคับเครื่องบิน เอฟ ห้า สมัยนั้นนะฮะ